Omsin And Dad Channel นี่พ่อจะรีวิวของเล่น รถเพื่อการเรียนรู้ทักษะช่าง ทักษะช่าง ช่างอะไรเก่งที่สุดในปัตตภีช่างแม่งไง ตัวนี้มาพร้อมรถ รถมาพร้อมยาง พร้อม screwdriver นี่นะ กดลงก็คือหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกา กดขึ้นเนี่ยก็คือหมุนออกทวนเข็มนาฬิกา มาพร้อมยางอะไหล่อีกสี่เส้น ลายออฟโรด โฟวิน แล้วก็สกรูสำรองอีกตัวหนึ่งโอเค รู้กัน รถตัวนี้นะ มี อ่า อะไรนะ user interface ก็คือ มีไฟให้กดตัวนี้ เห็นไหมโคตรแจ๋วอ่ะ เออ ทีนี้ให้น้องๆได้เรียนรู้กันโดยการ ถอดเปลี่ยนล้ออันนี้มา อันนี้ล้อล้อลายลายรถซิ่ง ไม่ชอบน้องชอบออฟโรดเปลี่ยนแม่งเลยเออหลุดออกมาแล้วหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่สอนลูกเล่นได้นะครับสอง รถเพื่อการเรียนรู้ทักษะช่าง แต่อย่าให้สอนลูกช่างแม่งนะมันจะง่ายเกินไป โอเค เออสามารถดูเครื่องในรถได้นี่ เหมือนของจริงเลยไอ้สกรูเนี้ยเหมือนปืนลมที่เอาไว้ถอดล้อเลย หมุนออกหมุนออกมาให้หมด สกรูตัวนี้อ่าไขควงตัวเนี้ยไฟฟ้าใส่แบตสองก้อน เอ เอ สองก้อน ถอดมาให้หมด ถอดสกรูมาให้หมดเลย เราก็จะเห็นเครื่องยนต์มัน ก็คือไม่มีเครื่องยนต์หรอก แต่พอจะบอกทริค อันเนี้ยตอนแรกมันใส่แบตกระดุมสองก้อนแม่งกระดุมแบตกระดุมแม่งหาโคตรยากเลยพ่อ ดี ไอ วาย ล้างถ่าน สอง เอ มาใส่เชื่อมสายไฟใส่บวกลบ แจ่มแมวครับหาซื้อที่ไหนก็ได้โคตรเง่าสักหลาดร้านไหนก็มีครับไอเนี้ยไอแบตเหี้ยตัวเนี้ย สอง เอ ตัวเนี้ยแม่งถ่านกระดุมแม่งตามไกลๆแม่งไม่ค่อยจะมีหรอกเออ ทีนี้มันก็แค่นี้แหละมันมี user interface ก็คือไฟ แล้วก็สกรูให้น้องมีทักษะช่าง แจ๋วว่าอย่างแจ๋วอะแล้วก็ให้น้องประกอบเข้าไปน้องอยากรู้กลไก ของเครื่องยนต์ ใส่สกรูเข้าไปน้องสอนน้องด้วยนะไม่ใช่ไม่สอนน้องน้องเอาเข้าปากห้ามเอาเข้าปากนะครับ ไม่งั้นฟันจะหักโอเคเวลาใส่สกรูเข้าไปต้องตามเข็มนาฬิกาสกรูมาตรฐานหมุนขวาตามเข็มก็คือเข้า อ่าหมุนซ้ายทวนเข็มก็คือออก มีสกรูอยู่อย่างนึงก็คือสกรูกลับด้านก็คือสกรูของอ่าเครื่องตัดหญ้านั่นเอง ดูนะดูนะว่าจะสาธิตทองจันทร์ให้ดูเข้าไปปุ๊บ อือหือเหมือนของจริงมากเลยเหมือนปืนลมที่เขาถอดถอดไอ้น็อตล้ออ่ะ เวลาสุดแล้วมันจะมีกระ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 แต่ไม่รู้นี่จะพังหรือเปล่านะ อย่างแจมอ่ะรถเพื่อการเรียนรู้ทักษะช่างอ่ะ มีสกรูสำรองอ่ะน้องอยากออฟโรดใช่ไหม จัดไปเลยล้อลายออฟโรด ใส่เลยครับให้น้องใส่ แจมแมว ใส่นะครับยัดใส่เข้าไปหมุนสกรูเข้าไป ออฟโรดหรือผสมก็ได้นะน้องอยากขวาออฟโรด ซ้ายเป็นล้อลายซิ่งอะไรประมาณนี้ ดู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  ผสมก็ได้จินตนาการเด็กนะสำคัญเสมอ วัยเด็กจินตนาการถึงสิบขวบ ให้เด็กจินตนาการไปเถอะวาดลงวาดรูปเราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สอนตามความเหมาะสมเข้าไป จินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้นะ เซอร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ท่านได้กล่าวไว้ สวย กลิ้งได้โอ้ยล้อแบบ รถอย่างแจ่มแล้วก็ มี interface คือไฟครับโคตรเท่เลย ทักษะช่าง ช่างแม่งแล้วพบกันนะครับ